สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า แม่ปอยได้บักม่วงแก้วขมิ้นมา แม่ปอยก็สิถนอมอาหารเนาะจ้า คือบักม่วงแก้วขมิ้นนี่เป็นบักม่วงบ่ทันได้สุกเด้อจ้า แต่ว่าแก่จัดบ่ทันได้นิ่มนะจ้า แม่ปอยสิเฮ็ดบักม่วงอบแห้ง แต่ว่าแม่ปอยบ่ใช้เตาอบเด้ แม่ปอยจะใช้วิธีการตากแดดเอาเนาะจ้า ถนอมอาหารไว้กินโดนๆ จ้า ขั้นตอนแรกก็แม่ปอยสิละลายน้ำปูนก่อน แม่ปอยจะละลายน้ำปูนก่อนเนาะจ้า นี่จ้ะ ปูนแม่ปอยใส่ประมาณนี้ ช้อนพูนๆ จักหน่อยต่อน้ำ 2 ลิตรนะจ้า ละลายให้ปูนใส แม่ปอยจะเอาแต่ส่วนที่น้ำปูนใสนะจ้า จ้า เดี๋ยวพักถิ่มไว้ให้น้ำปูนตกตะกอน จะได้เทิงๆ นี่จะเหลือแต่ส่วนที่ใสนะจ้า ปอกเปลือกบักม่วงจ้า แม่ปอยใส่เป็นบักม่วงแก้วขมิ้นนะจ้า ม่วงแก้วขมิ้นถ้าแก่จัดจะมีสีเหลืองสวย บักม่วงสายพันธุ์อื่นก็เฮ็ดได้เนาะจ้า แต่ว่าแม่ปอยเลือกเป็นบักม่วงพันธุ์แก้วขมิ้น แม่ปอยว่าสีเหลืองสวย แม่ปอยบ่ใส่สีผสมอาหารจ้ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำ จ้า ละ ตอนนี้ปอกเปลือกเสร็จแล้ว ล้างทำความสะอาดบักม่วงจ้า ล้างเอายางมันออก จ้า ล้างรอบเดียวก็พอแล้วจ้า ลูบลูบลูบเอายางออกนะจ้า จ้า นี่ เฮ็ดเป็นชิ้น เฮ็ดเป็นชิ้นตามมักเลยจ้า ผู้ใดมักชิ้นแบบใดจ้า ความหนาของแม่ปอยจะเอาประมาณนี้เนาะจ้า บ่หนาเกินไปแล้วก็บ่บางเกินไป นี่ แม่ปอยก็ฝานให้เป็นแผ่นแล้วเรียบร้อยนะจ้า ขั้นตอนต่อไปเอาไปแช่น้ำปูนเลยจ้า เทน้ำปูน เอาส่วนที่ใสเด้อจ้า เทให้ท่วมบักม่วงเลยจ้า คมๆ ลงนะจ้า แล้วก็เอาหยังมาปิด แม่ปอยจะแช่ในน้ำปูนไว้คืนหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่นะจ้า แช่ทิ้งไว้คืนหนึ่งจ้า จ้า ครบเวลาแล้วเนาะจ้า เอาบักม่วงที่แช่ในน้ำปูนไปล้างจักสามรอบจ้า แล้วก็ซาว ซาวแบบนี้นะจ้า สามรอบ นี่จ้ะ ชิ้นที่มันดำคือถืกอากาศเนาะจ้ะ มันเลยเฮ็ดให้บักม่วงเป็นสีคล้ำ จะตั้งไฟเลยจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำตาลทรายขาวลงไป ใส่เกลือจ้า ใส่ไป แล้วก็คน คนให้น้ำตาลละลายนะจ้า ตอนนี้แม่ปอยใส่ไฟกลาง คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายแล้วจะเอาบักม่วงลงเลยจ้ะ จ้ะ คนให้บักม่วงถืกน้ำเชื่อมทุกชิ้นนะจ้า จะได้ทั่วถึง เดี๋ยวรอให้น้ำเชื่อมเดือดนะจ้า จ้า ตอนนี้น้ำเชื่อมกำลังเดือดแล้วนะจ้า คนให้บักม่วงไปต้มในน้ำเชื่อมนะจ้า จะได้ทั่วถึง ปิ้นบักม่วงจากข้างใต้ขึ้นมาข้างเทิงนะจ้า มีฟอง ตักฟองออกเด้อจ้า ตักฟองดำๆ ออกเลยจ้า ปิ้นบักม่วงนะจ้า กลับด้านของบักม่วง จากใต้ขึ้นมาเทิง มีฟองขึ้นมาตักออกได้เรื่อยๆเลยจ้า ตอนนี้ต้มได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะจ้า น้ำเชื่อมก็เริ่มลดลงแล้ว แล้วก็กลับด้าน คนให้ถึงก้นกระทะเลยเด้อจ้า แล้วก็คนให้บักม่วง ให้ถูกน้ำเชื่อมทุกชิ้น ต้มต่อไปอีกระยะหนึ่งเลยจ้า จนกว่าน้ำเชื่อมจะลดลง ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเด้อจ้า สำหรับอันเฮ็ดบักม่วงอบแห้งเนาะจ้า น้ำเชื่อมแห้งแล้วนะจ้า ข้างหน้าก็มีอันฟองดำๆฟูขึ้นมาอยู่ ก็ตักออกเลยจ้า ชิ้นบักม่วงก็จ้ะ ใสแล้วนะจ้า ชิ้นบักม่วง เห็นบ่จ้า สูตรนี้ สูตรของแม่ปอย สูตรนี้บ่เละนะจ้า คนดูปานใดก็บ่เละ ต้มเป็นชั่วโมงอะก็บ่เละ สีสวยจ้า สีสวยงามมาก แม่ปอยจะต้มต่อในน้ำเชื่อมนี่อีกประมาณ 10 นาทีเนาะจ้ะ แม่ปอยก็จะปิดไฟ เอาน้ำเชื่อมแค่นี้พอเด้อจ้า แล้วก็ปิดไฟเลยจ้า หลังจากปิดไฟแล้วก็เขี่ย ดันบักม่วงขึ้นมาขอบกระทะเนาะจ้า ให้บักม่วงออกจากกันกับน้ำเชื่อม แล้วก็ตักน้ำเชื่อมออกจากกลางกระทะเลยจ้า เอาไปเรียงใส่กระด้งเลยจ้า เพื่อจะเอาไปตากเนาะจ้า แม่ปอยจะใช้วิธีการตากแดดแทนเตาอบเนาะจ้า จัดเรียงใส่กระด้งเลยจ้า จ้ะ ยังเป็นชิ้นสวยอยู่จ้า จัดเรียงใส่กระด้งจ้า สูตรของแม่ปอยยังเป็นชิ้นสวยอยู่จ้า บ่เละจ้า สูตรของแม่ปอย เป็นการวิธีถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวแม่ปอยขอตัวไปเรียงให้เรียบร้อยก่อนเนาะจ้า ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ จ้า เรียงเสร็จแล้วเรียบร้อย จะเอาไปตากเลยจ้า ตากแดดรอบแรกแม่ปอยจะตากอยู่ 3 ชั่วโมงเนาะจ้า แม่ปอยค่อยจะกลับมาปิ้นใหม่เนาะจ้า จ้า ไป เอาไปตากจ้า จ้า ครบเวลาที่ตากแล้วเนาะจ้า แม่ปอยจะกลับมากลับด้านนี่จ้า กลับให้ครบทุกแผ่นเลยเด้อจ้า นี่จ้ะ รอบแรกจะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า รอบแรกจะยังเป็นฉ่ำๆ อยู่นะจ้า นี่จ้า แม่ปอยจะกลับด้านมาเป็นด้านนี้ กลับให้ครบทุกแผ่น แล้วแม่ปอยจะตากต่อไปอีก 2 ชั่วโมงเนาะจ้า สำหรับอีกด้านหนึ่งเนาะจ้า จ้า กลับด้านครบทุกชิ้นแล้วนะจ้า เดี๋ยวเอาไปตากเลยจ้า อีก 2 ชั่วโมงเจอกันจ้า จ้า ครบ 2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะจ้า แม่ปอยก็เก็บขึ้นมาแล้วนี่จ้า จะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า นี่ สำหรับใครที่มักแห้งกว่านี้ก็สามารถตากให้แห้งกว่านี้ได้เนาะจ้า เพิ่มอีกจัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้เนาะจ้า นี่จ้า จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่จ้า นี่ เนื้อแบบฉ่ำๆ เลยจ้า นี่จ้า มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ